สวัสดีครับเรากลับมาเจอกันอีกแล้วครับและนี่คือรายการ Police Talk ครับทางช่อง Police TV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับคุณผู้ชมเจอกันเป็นประจำนะฮะในเรื่องของการพูดคุยนะครับในแวดวงสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะพาไปคุยเรื่องอะไรพาไปคุยที่ไหนแล้วก็คุยกับใครนะครับรอติดตามได้เลยเป็นประจำทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับวันหยุดแบบนี้แน่นอนตอนนี้เราเพิ่มเติมคุณผู้ชมครับใครอยากติดตาม live streaming เรามีทั้ง on air on application ครับแล้วก็รวมไปถึงออฟไลน์ด้วยเช่นเดียวกันผ่านทาง Police TV ตอนนี้ on air นะครับ policetv.tv เลื่อนลงมาข้างล่างอยากฟังแนวพอดแคสต์นะครับสามารถปิดหน้าจอโทรศัพท์มือถือของคุณแท็บเล็ตนะฮะหรือว่าต่อบลูทูธฟังเสียงอย่างเดียวก็ได้หรือว่าเปิดหน้าจอโทรศัพท์ของคุณมาปกติครับแล้วก็เห็นเราอยู่ในหน้า live streaming นะฮะโดยวันนี้ผมรับหน้าที่เป็นพิธีกรนะครับผมฟารุกพลวันนั่นเองแล้วก็รวมไปถึงย้อนหลังนะครับแฟนเพจของเรานั่นคือ Police TV สถานีตำรวจสถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับของแท้ต้องมี blue tick ขึ้นหลังชื่อด้วยแล้วก็เพิ่มเติมใน YouTube Channel เช่นเคยนะครับคุณผู้ชมไปค้นหา Police TV ก็ได้หรือว่า Police Talk ก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะวันนี้พาคุณผู้ชมนะครับมาต้องบอกว่าไม่ใกล้ไม่ไกลออฟฟิศของ Police TV นะครับเรายังคงอยู่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นตึกตรงข้ามกันเลยครับจริงๆต้องบอกว่าทางรายการ Police Talk เนี่ยเคยเข้ามาสัมภาษณ์นะฮะตำรวจของ INTERPOL ไปแล้วรอบหนึ่งคุณผู้ชมแต่วันนี้พาคุณผู้ชมมาทำความเข้าใจแล้วก็พูดคุยถึงเรื่องของหมายแดงให้เข้าใจกันมากยิ่งขึ้นดีกว่าบางคนอาจจะมีความสงสัยว่าเอ๊ะประเทศไทยเนี่ยโอ้โหมีผู้ร้ายข้ามแดนเนี่ยเดินทางเข้ามาเยอะมากรวมไปถึงคนที่ก่ออาชญากรรมในประเทศไทยเนี่ยเดินทางไปต่างประเทศก็เยอะเหมือนกันทีนี้ในขั้นตอนของการออกหมายแดงเนี่ยมันมีวิธีการขั้นตอนยากไหมและต้องออกทุกคดีหรือไม่อย่างไรคุณผู้ชมโดยเฉพาะเรื่องของคดีล่าสุดแน่นอนเสี่ยโจ้ปัตตานีนี่คือรุนแรงมากนะฮะมาพูดคุยกันครับแล้วก็ทำความเข้าใจมากยิ่งขึ้นวันนี้ผมอยู่กับรองผู้กำกับฝ่ายสนธิสัญญาและความร่วมมือต่างประเทศนะครับอยู่กับพี่นิยมครับพันตำรวจโทนิยมกาเซ็งครับนิยมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นั่นแหละคุณผู้ชมครับอย่างที่บอกกันนะฮะว่าจริงๆเรื่องของหมายแดงเนี่ยบางคนอาจจะเคยเห็นแต่แบบในหนังบางคนก็โอ้โหหมายแดง INTERPOL ดูแล้วมันเป็นน่าจะเป็นหมายอันดับต้นๆของโลกถ้าเกิดใช้คำนิยามประมาณนี้คือมันถูกไหมฮะ
จริงๆแล้วเนี่ย INTERPOL Red Notice เนี่ยมันไม่ได้เป็นหมายจับนะครับมันเป็นเหมือนประกาศที่ทำให้แต่ละประเทศรู้ว่าบุคคลนี้เป็นบุคคลที่มีความอันตรายแล้วก็เป็นบุคคลที่ทั่วโลกต้องการตัวซึ่งมันก็ไม่ได้มีสภาพในการบังคับว่า
ครับ อืม ครับ
แต่ละประเทศจะต้องดำเนินการจับให้แต่ว่ามันจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นความร่วมมือแล้วทีนี้ในแต่ละประเทศมันก็จะมีกฎหมายระเบียบของเขาว่าจะจับได้หรือจับไม่ได้แล้วก็พอจับแล้วจะต้องส่งเป็นผู้ร้ายข้ามแดนหรือจะเนรเทศออกหรือว่าจะป้องกันไม่ให้เข้าเมืองอันนี้
อืม ครับ อืม
ก็แล้วแต่นโยบายของแต่ละ
ก็แล้วแต่ประเทศนั้นไปอืม
ใช่ครับเขาจะไม่ได้เป็นสภาพที่เป็นบังคับเขาจริงๆแล้ว
ครับ
คนทั่วไปจะรู้จักว่า
อืม
คือหมายแดงจริงๆแล้วในทางตำรวจสากลเราจะใช้คำว่าเป็นประกาศสีแดงมากกว่าคือมันไม่ได้เป็นถึงขนาดว่าเห็นแล้วเป็นหมายจับแต่ว่า
ครับ อืม ครับ
การที่จะออก INTERPOL Red Notice ได้เนี่ยทุกคนเนี่ยเป็นบุคคลที่อันตรายเป็นบุคคลที่มีการออกหมายจับไว้ทีนี้พอออกหมายจับไว้แล้วเนี่ยมันก็เลยติดปากแล้วก็มันเรียกได้ง่ายกว่า
อืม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  ครับ ก็เลยเป็นหมายแดงหมายแดงกันไป
ใช่ใช่ครับ
หรือจริงๆก็คือเป็นประกาศสีแดงอะไรประมาณนั้นคือง่ายๆถ้าเกิดพูดถึงในหนังก็จะเห็นแบบถ้าเป็นหนังสมัยก่อนๆในแนวพีเรียดก็คือ wanted แล้วก็แปะเข้าไปอะไรประมาณนั้นแปะประกาศ
ประกาศสีแดง ครับ ใช่ใช่อย่างนี้อย่างนี้ครับอย่างนี้เลยทีนี้เวลา
อืม
wanted และปิดประกาศเนี่ยจริงๆแล้วมันจะมีหลายคดีนะคุณฟารุกแต่ว่าในของตำรวจสากลเนี่ย
ครับ
เวลาที่เขาต้องการตัวเนี่ยมันจะมีคนหลายแบบแต่ของตำรวจสากลเนี่ยสี่ข้อที่เขาห้ามเลยคือบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการเมืองเชื้อชาติศาสนาและทางทหาร
อืม ครับ อืม ครับ
คือหมายความว่าถ้าหากว่ามีINTERPOL Red Notice เนี่ยจะเป็นคนที่ปลอดพ้นจากเรื่องพวกนี้ฉะนั้น
อืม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 
จะบอกว่าคนบางคน ถูกประกาศทางด้านการเมืองหรือเป็นข้อขัดแย้งทางด้านการทหารหรือ
อืม
เกี่ยวกับเรื่องเชื้อชาติเกี่ยวกับสีผิวหรือศาสนาเนี่ย INTERPOL จะไม่ประกาศเรื่องนี้เพราะว่าเรื่องพวกนี้เป็นสิทธิพื้นฐานที่คนจะเห็นต่างกันได้
อ๋อ ครับ
ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับครับ
อุ๊ยอันนี้ความรู้ใหม่ผมเลยผมนึกว่าจริงๆแล้วผู้ร้ายข้ามแดนหรือผู้ร้ายทางการเมืองสมมติก่อคดีในประเทศไทยอาจจะมีการโทษนะคุณผู้ชมครับเป็นการรัฐประหารอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หนีไปจะต้องเป็นหมายแดงไม่ใช่
ครับ ใช่ ไม่ได้เลยไม่ได้เลยเพราะว่า
อืม
คนทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างได้ทีนี้ถ้าหากว่ามันไม่ได้คือ
ครับ อืม
INTERPOL เนี่ยต้องบอกก่อนว่า INTERPOL เนี่ยที่จริงๆของเขาเนี่ยคือ International Criminal Police Organization
ครับ
ถ้าย่อคือ ICPO แต่คนจะติดปากว่า INTERPOL
อืม
ทีนี้เวลาแปลมันคือองค์การตำรวจอาชญากรรมระหว่างประเทศฉะนั้น
ครับ
คดีเนี่ยจะต้องเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับคดีอาญาหรือคดีที่เกี่ยวข้องอาชญากรรม
อื ม
ทีนี้พอเป็นอาชญากรรมมันจะมีทั้งอาชญากรรมทั่วไปกับอาชญากรรมข้ามชาติ
นั่นน่ะสิครับ อืม
อาชญากรรมทั่วไปคือทำความผิดในนี้แล้วก็หลบหนีไปอาชญากรรมข้ามชาติคือบางทีทำผิดเหมือนแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่ในประเทศนี้แต่ว่าผลกระทบเกิดที่ประเทศอื่นก็จะเป็นอย่างนี้ครับ
ครับ อาๆๆๆ อา อันนี้คือต้องออกหมายแดงแล้ว อืม
แล้วแต่ว่าจะมีความจำเป็นในการออกหมายืซึ่งทีนี้หลายคนไม่รู้ว่าINTERPOL
อ ม
ต้องมี Red Notice จริงๆแล้วมี8หมายนะครับมี8แบบแล้ว
ครับ อืมๆๆๆไม่ใช่แค่มีแค่ Red Notice อย่างเดียวอืม
ก็ ที่ตำรวจ ไม่มาโอ้ มันเป็นประโยชน์กับประชาชนมากแต่ว่าคนจะเข้าใจว่านี่ถ้าหากว่า
ครับ
คนร้ายเนี่ยหลบหนีเป็น INTERPOL Red Notice อ้าวแล้วถ้าสมมุติว่าญาติคุณฟารุกเนี่ย
ครับ
ไปเที่ยวมิลานไปเที่ยวปารีสแล้วอ้าวไม่ได้กลับบ้านแล้วติดต่อไม่ได้
อา อืม
แล้วทีนี้ถ้าอยู่ที่ตำรวจไทยใช่ไหมเขามาเที่ยวที่ภูเก็ตหาญาติไม่เจอ
อืม
เขาก็สอบถามตำรวจช่วยหาญาติให้หน่อยถามว่าเป็นงานตำรวจไหมมันก็คืองานตำรวจเหมือนกัน
อื
แล้วถามว่าเนี่ยคือพอหาญาติไม่เจอแล้วติดตามเขาต้องออก
ม
INTERPOL Red Notice ไหม
อืมๆไม่ต้อง <chuckles> ไม่งั้นมันก็กลายเป็นเหมือนมีหมาย
ไม่ใช่ <laughs> จะไปออก
wanted จับติดตัวเออ
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่ว่าเขาจะเป็น INTERPOL Yellow Notice ก็จะเป็น
อ๋อ
missing person คือมันจะมีหมาย หลายแบบเหมือนกันฉะนั้นเนี่ย
ครับ
มันงานตำรวจเนี่ยมันจะมีงานทั้งเกี่ยวข้องกับการบังคับใช้กฎหมายเรื่องของการบริหารจัดการคดีอาญาแล้วก็การบริการประชาชนด้วย
อืม ครับ อืมก็คืออยู่ในส่วนของ INTERPOL เหมือนกัน
เป็นเหมือนกันทั้งโลกใช่ครับทั้งโลก
อืมนอกจากหมายแดงหมายเหลืองแล้วมีหมายอะไรอีกครับที่นี่
มี INTERPOL Red Notice สีประกาศตำรวจสากลสีแดง INTERPOL Blue Notice ตำรวจสากลสีน้ำเงิน
ครับ อืม สีน้ำเงินนี่คือทำอะไรบ้างครับ
อย่างนี้ดีกว่าครับหมายแดงเนี่ย Interpol Red Notice เนี่ยประกาศตำรวจสากลสีแดงเนี่ยก็จะใช้ในการติดตามผู้ต้องหา
อืม อันนี้คือรุนแรงที่สุด
อันนี้คือหนักสุด
ครับ
หนักสุดคือเป็นคนเนี่ยจะต้องเป็นคนที่มีหมายจับ
อืม
เป็นคนที่กระทำความผิดอาญา
ครับ
ก่อความเดือดร้อนแล้วก็มี
อืม
โอกาสที่จะหลบหนี
ครับ
มีศักยภาพทางการเงินการเดินทางอะไรต่างๆแล้วก็บางทีเวลาเขาหนีเหมือนสมมติว่าเราทำความผิดเนี่ยเราหนีไปที่ประเทศที่เขามีสนธิสัญญาส่งผู้ร้ายข้ามแดนกันไหม
อืม อ่าเราก็ไม่เราก็ไปหาประเทศที่แบบเขาไม่เซ็น
ไม่หรอกไม่เราก็ไปที่อื่น
MOU กัน
ใช่ก็ทีนี้พอเป็นแบบนี้มันก็ทำให้เขาเนี่ยสบายมากขึ้นนี่แหละมันถึงจำเป็นที่จะต้องมี
อืม อืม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 
Interpol Red Notice เพื่อช่วยดูว่า บางประเทศเนี่ยพอมันไม่มีสนธิสัญญาเขา
อืม
จะจับให้มันก็ไม่ได้แต่ว่าเขาก็จะช่วยมอนิเตอร์ให้ช่วยดูให้เหมือนสมมุติว่าเราเป็นคนร้ายเราบินไปที่ประเทศอื่นไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องถูกจับเลยไม่ใช่
อ้าวแล้วทำยังไงอะครับ อ๋อ ครับ อืมอืม
มันก็จะมีคนเพราะว่าเราไม่ได้ทำผิดกฎหมายบ้านเขาไงเขาก็จับเราไม่ได้
ครับใช่เพราะเราทำตรงนี้แล้วเราก็หนีไปในประเทศที่ไม่มีสนธิสัญญา
อันนี้ก็จะเข้าใจได้อันนี้คือ
อืม
Interpol Red Notice ทีนี้พอเป็น Interpol Red Notice เนี่ยวัตถุประสงค์ของเขาเนี่ยคือเพื่อให้มีการจับกุมตัว
อื ม ครับ
ส่งเป็นผู้ร้ายข้ามแดน
อืม
ก็คือ extradition นั่นเองทีนี้
อืม
เรื่องของการส่งผู้ร้ายข้ามแดนเนี่ยตำรวจเนี่ยจะต้องประสานงานกับทางอัยการสูงสุด
ครับ
ในกรณีที่เป็นประเทศที่มีสนธิสัญญา
อืม
แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยถึงแม้ว่าไม่มีสนธิสัญญาเนี่ยเราก็จะมีช่องทางผ่านกระทรวงการต่างประเทศในการที่จะนำตัวเขาเนี่ยกลับมาดำเนินคดีได้
อืม ครับ อืม
ก็ต้องมีการบูรณาการกันหลายหน่วยแต่ว่าจุดเริ่มต้นก็จะเป็นจุดที่ตำรวจเนี่ยจะต้องช่วยหาก่อนว่าเขาอยู่ที่ไหน
อืมอืมอืม
ถ้าเราไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนแล้วเราจะไปตามที่ประเทศไหนอ่ะ
ครับสมมุติว่าไปอยู่ในประเทศที่ไม่มีสนธิสัญญาข้ามแดนกันกลายเป็นว่าเราเนี่ยขออนุญาตไปทางกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงการต่างประเทศก็บอกว่าโอเคก็เนี่ยเจอแล้วอยู่ตรงนี้นะเราทำยังไงต่อครับขั้นตอนคือส่งตำรวจไปเลยไหมฮะ
ครับ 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 ไม่เรา จนกว่าประเทศนั้นเนี่ยเขาจะดำเนินการจับกุมให้พอจับกุมให้เนี่ย
อืม
มันก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นบุญคุณกันเขาเรียกว่าหลักต่างตอบแทน
ครับ อืมอืมอืม
คือคุณจับให้ครั้งนี้พอครั้งหน้าถ้าเขามีเคสอะไรที่ขอความช่วยเหลือเราครั้งหน้าเนี่ยเราก็จะช่วยเขาตอบแทนกันจะเป็นลักษณะนี้
ในประเทศเรา อืมแล้วก็หลังจากนั้นอาจจะเป็นผลพวงมาจากการเซ็น MOU หลังจากนั้นก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่งแต่ปกติแล้วถ้าเกิดหนีเข้าไปในประเทศที่เนี่ยไม่มีสนธิสัญญาแบบหมายแดงเงี้ยครับ
ใช่ใช่จะเป็น ครับ ครับ
หลักๆแล้วเขาเคยมีส่งผู้ร้ายกลับมาให้เราบ้างไหมฮะ
มี เยอะเลยครับมี
อืมอืม
เยอะเลยครับครับอันนี้ก็จะเป็นความร่วมมือระหว่างตำรวจที่
ครับ อื ม
ต้องดีต่อกันนะครับทีนี้อันนี้คือ
ครับ
Interpol Red Notice ต่อมาก็คือ
อืมอืมอืม
Interpol Blue Notice
ครับ
Blue เนี่ย เมื่อกี้ Red Notice เนี่ยคือเป็นผู้ต้องหาใช่ไหมครับ
อืม
Blue Notice เนี่ยอาจจะเป็นผู้ต้องหาก็ได้
อืม
เป็นผู้ต้องสงสัยก็ได้
อืม
อาจจะเป็นพยานก็ได้อาจจะเป็นเหยื่อก็ได้อันนี้แล้วแต่
ครับ อืมอ๋อเรียกเป็น Blue Notice ไปอืม
เป็น Blue Notice แต่ว่าเราต้องการข้อมูลเช่น เนี่ยเจอบุคคลตาม CCTV แต่หน้ามันไม่ชัด
อืม
แต่มันมีรอยสักประมาณนี้ช่วยบอกให้หน่อยว่าคนนี้น่าจะเป็นใครหรือถ้าสมมติว่าเรารู้ชื่อคนแล้วก็ช่วยบอกว่าเอ้ยคนนี้เขาเดินทางไปบ้านคุณไหมขอ immigration record เดิน
อาจจะเป็นรอยสักอืม อืม ครับ อืมอืมอืม
ประวัติการเดินทางเข้าออกหน่อยได้ไหมถ้าไปที่ประเทศคุณแล้วหนีออกไปแล้วเขาไปที่ประเทศไหนเราจะได้ติดตามต่ออันนี้จะเป็น
อืม อื
blue notice ครับก็จะช่วย
ม
locate คือช่วยระบุถิ่นที่อยู่
ครับ
ให้ข้อมูลเพิ่มเติมก็จะเป็นอย่างนี้ครับ
อืม แล้วสุดท้ายก็แล้วแต่เราว่าจะส่งตำรวจเข้าไปจับหรือจะขอความร่วมมือในการขอหมายแดง
อ๋อเราส่งตำรวจไปจับไม่ได้นะครับคือหลายคนเนี่ยคิดว่าเหมือนในหนังนะ
อ๋อจริงเหรอครับ ใช่ผมใช่
คือในหนังเนี่ย
เหมือนแบบว่าอะไรนะ CIA บุกเข้าไปในประเทศนั้น
ไม่ใช่ INTERPOL เนี่ย คือหน้างานของ INTERPOL เนี่ยจะเป็นงานประสานเพื่อทำดำเนินืการคือ
อ ม
คุณฟารุกลองคิดดูสมมติว่าผมอ่ะเป็นเพื่อนกับประเทศ A
ครับ
ประเทศ A ประเทศใดก็ได้
อืม อืม
ทีนี้ปรากฏว่าประเทศ B เนี่ยมีประเทศ A อยู่แล้วพอผมบินไปที่ประเทศ
อืม
B เนี่ยเพื่อนำตัวคนของประเทศ A มาเนี่ย ผมที่เคยเป็นเพื่อนกับประเทศ A เนี่ยเอ้า
อืม
จับคนของประเทศ A แล้วให้ประเทศ B แล้วผมจะมองหน้ากันติดไหม
ครับเออ <chuckles>
ทีนี้เราก็เลยจะเป็นคนที่คอยเอาข้อมูลแชร์ข้อมูลและคอยประสานแต่ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกับ196ประเทศเราต้องรักษาแล้วก็เราทำภายใต้กรอบของกฎหมายไม่มีเรื่องของการเมืองเชื้อชาติศาสนา
อื ม ครับ อืม
ทางทหารเข้ามาเกี่ยวข้อง
ต่อให้แบบว่าสมมุติหลายคนบอกอุ๊ยแต่เขามาทำความผิดนะอาจจะเป็นการฆ่าคนตายหรือว่ามีฉ้อโกงในประเทศเราก็ตามแต่เราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปจับเขาในประเทศเขา
ครับ ใช่มันเป็นอธิปไตยของแต่ละประเทศเหมือนกันในประเทศไทยเนี่ย
อื มๆ
ต่างประเทศเนี่ยเขามาเนี่ยบางทีเขาอาจจะร่วมกับเราในการสืบสวนสอบสวนได้แต่เขามาแล้วอยู่ดีๆ
ครับ ไม่สามารถลากคนไทยเราไป
มาจับแล้วก็ลากไปไม่ได้ไม่ได้แล้วก็เวลาส่งผู้ร้ายข้ามแดนเนี่ย
อ๋อ
เขาจะไม่ส่งคนชาติตัวเองเนี่ยไปให้ชาติอื่นคือกลับมาคือนี่คือบ้านเราอ่ะบ้านแม่เรากลับมาที่บ้านเรายังไงเราก็ออกตัวไทย
ครับ อืมๆต่อให้เราหนี ความผิดมาอะไรก็ตาม
ครับ
เขาก็จะไปบังคับใช้กฎหมายในประเทศเขาแทนอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่แล้วก็ใช้ความร่วมมือระหว่างประเทศในรูปแบบอื่น
อืม ครับเนี่ยหลายคนส่วนใหญ่จริงๆผมเองก็เคยนึกเหมือนกันเพราะดูจากในหนังนี่แหละมันก็จะมีการโอ้โฮมีตำรวจบินจากประเทศนี้ไปจับคนในประเทศนั้น
ครับ ไปประสานได้แต่ไม่ได้หมายความว่าต้องลงแล้วไปจับเขา
เออ ไล่ล่าข้ามแดนคุณผู้ชมล่าสุดขอบฟ้าอะไรอย่างเงี้ยมีหลายเรื่องเลย
ครับ ครับครับ ครับใช่ใช่
แล้วทีนี้ปุ๊บกลายเป็นว่าสมมุติว่าผู้ร้ายเนี่ยที่หลบหนีไปเนี่ยเราจะต้องดูความเร่งด่วนขนาดไหนครับว่าเราจะต้องออกหมายแดงอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือจริงๆแล้วของพนักงานสอบสวนนะไม่ได้มีความจำเป็นนะครับที่จะต้องออกหมายแดงทุกเคสสมมติว่าเวลาของพนักงานสอบสวนเนี่ย
อื มๆๆ
เวลาเราดำเนินคดีจริงๆไม่ใช่มีแค่พนักงานสอบสวนของตำรวจแต่ว่าของ
ครับ
DSI หรือหน่วยบังคับใช้กฎหมายอื่นๆของศุลกากรของส่วนอื่นเนี่ยเขาสามารถที่จะยื่นคำร้องมาได้ตามอำนาจหน้าที่หรือของปปงที่ดูเรื่องของการฟอกเงินหรืออะไรต่างๆ
อ๋อก็สามารถ อื ม ครับ
คือสามารถแจ้งข้อมูลมาได้หมดเลยแต่ว่าต้องเป็น จากหน่วยที่บังคับใช้กฎหมายทีนี้พอมาแล้วเนี่ยไม่ใช่ทุกเคสที่เราจะประสานออกหมายแดงคือเราต้องดูว่าเป็นไปตามเงื่อนไขของ
อืม ครับ
INTERPOL ไหมแล้วก็มันมีภาวะความจำเป็นเร่งด่วนหรือเปล่าภาวะความจำเป็นเร่งด่วนนั้นเช่น
อืม ครับ
เขามีศักยภาพในการเดินทางเขาอาจจะทำให้พยานหลักฐานยุ่งเหยิงหรืออาจจะเป็นภัยต่อคุกคามเนี่ยเราก็จะพิจารณาซึ่งถามว่าเราเป็นคนออกไหมไม่ใช่นะครับคนออกคือ INTERPOL เราเป็นคนที่
อืม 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 เราแค่ อืม
สนับสนุนแล้วก็ส่งข้อมูลไปในระบบของ INTERPOL แล้วก็คนผู้ที่พิจารณาเนี่ยจะมีคณะกรรมการของ
ครับ
INTERPOL พิจารณาอีกทีหนึ่ง
อืม อืม
ฉะนั้นเวลาเราได้ยินว่าเนี่ยอะไรเนี่ยอยู่ระหว่างการประสานออกมาได้ไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยเนี่ยเขามีหมายจับแล้วแล้วพรุ่งนี้ออกหมายแดงเลยไม่ใช
ครับ อ๋อมันแค่อยู่ระหว่างการประสานคือต้องรอระยะเวลาเหมือนกัน
่ ประสาน ต้องรอครับแล้วก็เขายิ่งเป็นคนร้ายรายสำคัญที่ทั่วโลกเนี่ยจะต้องช่วยกันจับตาเนี่ยก็ต้องยิ่ง
อืม อืมอันนั้นก็จะไวขึ้นอืม
ก็ต้อ งประสาน
ผมขออนุญาตฮะพี่นิยมสมมุติยกตัวอย่างอย่างเช่นกรณีของเสี่ยโจ้ปัตตานีอย่างนี้แหละครับอันนี้คือเป็นเรื่องเร่งด่วนที่เราต้องออก
ครับครับ
ต้องขอแบบขอความร่วมมือหมายแดงไป
ครับ ครับ
ระยะเวลามันก็จะเร็วขึ้นไหมครับถ้าเป็นคดีร้ายแรงประมาณนี้
คือ อยู่ที่คำร้องที่จริงๆแล้วเป็นแบบนี้ทุกเคสนะครับ
อืม
ไม่สนว่าจะเป็นเคสไหนคือทุกเคสเนี่ยถ้าว่ามันเป็นคนร้ายรายสำคัญแล้วก็
ครับ
ต้องแบ่งออกเป็น2ส่วนส่วนหนึ่งคือส่วนของการดำเนินคดีอีกส่วนหนึ่งคือส่วนของการเตรียมเพื่อ
อืม
ทำคำร้องขอผู้ร้ายข้ามแดนถ้าว่า
อืม
แค่ระบุว่าเนี่ยเขาอยู่ที่ประเทศไหนเนี่ยก็เป็น INTERPOL Blue Notice เนี่ย
ครับ อืมก็เป็นบลูไปก่อนก็ได้
ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าสมมติว่าถึงกับต้องการตัวเป็นผู้ร้ายข้ามแดนเลย
อืม
พนักงานสอบสวนก็ต้องเตรียมข้อมูลอีกว่าเนี่ยตอนนี้อยู่ในประเทศที่มีสนธิสัญญาหรือเปล่าหรือไม่มีสนธิสัญญาทางอัยการต้องเตรียมอะไรบ้างต้องแปลเอกสารอะไรบ้างสมมติว่าไปอยู่ที่ตอนนี้เขาหนีไปอยู่ที่ประเทศอังกฤษใช้ภาษาอังกฤษจัดทำคำร้องแปลเป็นภาษาอังกฤษ4 ฉบับ
ครับ อืม อืม
พอเขารู้ว่าเรากำลังจะไปอังกฤษเขาหนีมา <laughs> สเปน
เขาย้าย <chuckles> เออ
เราก็ต้องทำคำร้องเป็นภาษาสเปนแล้วส่งไปทีนี้
โอ้โฮ
เวลาทำเนี่ยเราก็จะเวลาออกประกาศตำรวจสากลเนี่ยไม่ใช่แบบกระตุกกระตากออกนะคือคุณติดตามข่าวคนร้ายเขาตามไหมครับ
ครับ อื มๆๆๆๆ อืมก็ตามเหมือนกันนะครับ
เขาก็ตามเหมือนกันทีนี้พอรู้ว่าจะไปเนี่ย
เผลอๆเขาดูไลฟ์สดด้วย <chuckles> อืม
เขา ก็ต้องระมัดระวังแล้วมันเรื่องพวกนี้ต้องประสานเงียบครับ
ครับ อืมแล้วอย่างงี้สมมุติว่าอย่างเขาหนีไปจากประเทศหนึ่งอย่างอังกฤษไปสเปนอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ในทางสนามบินหรือว่าตำรวจสากลหรืออาจจะเป็นตำรวจตมอย่างเงี้ยเขามีสิทธิ์สกัดกั้นไหมครับหรือว่าจริงๆก็ไม่สามารถอื
ครับ มีเขาสามารถทำได้ถ้าหากว่าประเทศนั้นๆเนี่ยพิจารณาว่าบุคคลใดก็ตามที่มีหมายหรือประกาศของประเทศอื่นๆที่เป็นบุคคลต้องการตัวเป็นบุคคลที่มีหมายจับกระทำความผิดทางเพศเรื่องของก่อการร้ายมันจะมีรูปแบบการจำกัดซึ่งตม.ของทุกประเทศเนี่ยเขาจะมี
ม ครับ อืม ครับ อื
agenda พวกนี้อยู่แล้วฉะนั้นเนี่ยบางประเทศเนี่ยเขาก็จะไม่ให้เข้าเลยเพราะว่าพอประกาศ
ม อือๆๆๆๆ
INTERPOL Red Notice เนี่ยมันก็จะเข้าสู่ระบบ
อืม
ของประเทศนั้นๆแต่มันก็อยู่ที่ประเทศนั้นๆแต่ของเราเนี่ยประเทศเราเนี่ยเชื่อมกับตม.ฉะนั้นทุกเคสที่เข้ามาเนี่ย
ครับ อืมๆ ครับ ก็จะมีการคัดกรองหมด
ก็จะเป็นการคัดกรองครับป้องกันไม่ให้คนร้ายเข้าประเทศ
อืม แต่ถ้ายังเป็น Blue อยู่ก็ยังสามารถเดินทางได้ประมาณนี้
มันต้องพิจารณาอีกทีหนึ่งว่าเขาเป็นบลูเนี่ยคือบลูเป็นผู้ต้องหาหรือเป็นเหยื่อหรือเป็นแค่ผู้ต้องสงสัยหรือเป็น
<chuckles> ว่าแรงหรือเปล่าอา อืม อืม ครับ
หรือเป็นพยานครับ
ครับซึ่งจริงๆวิธีการหรือกระบวนการขั้นตอนในการทำงานของตำรวจสากลหรือ INTERPOL อย่างเงี้ยครับทำเหมือนกันเลยกฎระเบียบเหมือนกันเลย
ครับ ครับ อ่า มันจะมีระเบียบของตำรวจที่แต่ละประเทศเนี่ยเขามีของเขา แต่ทีนี้ในภาพรวมของ
อืมอืม
INTERPOL เนี่ยเขาจะมีrules on the processing of data ค
ครับ
ือมันจะมีเขาเรียกว่า INTERPOL RPD ก็จะเป็นข้อวิธีการนำเข้าส่งออก วิเคราะห์ของข้อมูล
อืม
อันนี้จะเป็นมาตรฐาน
ที่เป็นขั้นพื้นฐานอืม
มาตรฐานเหมือนกัน
ครับ
Blue notice ทำไง Green notice Yellow notice Black notice Purple notice Orange notice มันก็จะมีพื้นฐานเหมือนกันครับ
อื ม อืมจริงๆแล้วในขั้นตอนของการทำหมายแดงอย่างเงี้ยครับสมมุติเราส่งไปเนี่ยระยะเวลาจริงๆมันยาวนานไหมหรือว่าขึ้นอยู่กับการที่เรามีพยานหลักฐานมากน้อยแค่ไหนเลย
ตรงนี้สำคัญขึ้นอยู่กับการมีพยานหลักฐาน
อืม
เพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เวลาข้อมูลมันออกไปในระดับนานาชาติเนี่ยเราจะย้อนกลับมาแก้ไขอะไรต่างๆ พวกนี้ไม่ได้แล้ว แล้วก็ บางครั้งข้อมูลบางชุดข้อมูลเนี่ยมันอาจจะกระทบกับสิทธิ์ของเขาในการที่เขาจะต้องเดินทางคือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราจะต้องพูดถึงเวลาทำงานระดับนานาชาติคือสิทธิมนุษยชน
อืม อืมๆๆๆๆ
เรื่องของการคุ้มครองป้องกันข้อมูลส่วนบุคคลถึงแม้ว่าเขาจะเป็นผู้ต้องหาก็ตามเขาก็มีสิทธิ์ของเขาครับ
อืม ครับ อืม สมมุติอย่างเช่นในประเทศที่มีความขัดแย้งทางการเมือง
ครับ
แล้วก็หลบหนีมาอย่างเงี้ยหนีเข้ามาในประเทศไทยอาจจะเคยเป็นแบบหนึ่งในรัฐมนตรีหรืออะไรก็แล้วแต่แต่พอเป็นเรื่องของการเมืองเราก็ไม่มีสิทธิ์ออกหมายแดงเขาอยู่แล้วอย่างที่บอกใน 4ขั้นตอนตอนแรกไม่ว่าจะเป็นเรื่องศาสนาเชื้อชาติแล้วก็มีการเมือง
ครับ ใช่ใช่ ใช่ การเมือง การทหารครับ
อืมนั่นแหละคุณผู้ชมครับทีนี้ ถามในฐานะที่เราเป็น INTERPOL ในประเทศไทยบ้างครับหมายที่เข้ามาส่วนใหญ่แล้ว
ครับ
หลักๆเราไปจับทุกคดีไหมฮะหรือว่าส่งผู้ร้ายข้ามแดนไปเกือบทุกคดีไหมครับ
คือต้องบอกว่า เวลามันมี alert alert คือการแจ้งเตือนคือเวลาบุคคลที่มี
อืมอืมอืม
INTERPOL notice คือไม่ได้บอกว่า red notice INTERPOL notice เนี่ยเวลา
ครับ
มีเข้ามาเนี่ย
อืม
มันก็จะมีการแจ้งเตือน ทีนี้เวลาแจ้งเตือนเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็จะพิจารณาตามความเหมาะสมว่า
ครับ อืม อืม
เนี่ยเป็นยังไง ทีนี้เขาจะพิจารณาว่าตามคำร้องคือระดับเลเวลของแต่ละหมายเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
ครับ อืมอืมไม่เหมือนกัน
เช่น สมมติว่า INTERPOL Red Notice ต้องการให้จับกลุ่ม Blue Notice ต้องการให้ได้ข้อมูล
ครับ
Green Notice แค่บอกว่าเช่นสมมติว่าเป็นบุคคลพ้นโทษแล้วเคยทำคดียาเสพติด
อืม อื ม ครับ อ๋อเป็นก็คือมีการแจ้งเตือนไว้เหมือนกัน
เช่นเคยทำความผิดเรื่องการค้ามนุษย์
อืม ถึงแม้เขาจะแบบว่า
พ้นโทษไปแล้วแต่ถามว่าพอพ้นโทษไปแล้วถามว่า
พ้นโทษไปแล้ว
INTERPOL Green Notice มาเราไปจับเขาได้ไหมไม่เพราะเขาพ้นโทษมาแล้วไงแต่ว่าเราก็ต้องระวังเพราะว่าบางทีเขาอาจจะมีวิธีคิดเฮ้ยคุณเคยค้ายาเสพติดคุณอาจจะ
อาๆๆๆๆ อา กลับมาทำอีกอะไรอย่างงี้อืม
มีพฤติกรรมอย่างนี้ก็ได้หรือคุณเคยค้ามนุษย์คุณอาจจะเคยอย่างนี้หรือคุณเคยมีพฤติกรรมทางเพศที่เกี่ยวกับเด็กคุณอาจจะเป็นอย่างนี้อีกก็ได้มันก็จะเป็นการคอยมอนิเตอร์แต่ไปจับเขาไม่ได้
อื ม ครับ อืม ครับ
ก็จะมีINTERPOL Yellow Notice ที่ผมบอกว่าบุคคลสูญหายใช่ไหมครับ
อืมๆๆๆครับ
ญาติหายไปเจอบุค INTERPOL Yellow Notice ไปจับเขาไม่ใช่เขาเป็นบุคคลสูญหายหน้าที่เราคือแค่แจ้งให้ญาติกับประเทศนั้นๆเขาทราบว่าเอ้ยเนี่ยตอนนี้เจอตัวแล้วนะที่คุณติดต่อไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่อือฮึ ครับ อืม ครับ
ซิมหมดหรือเกิดอุบัติเหตุของตกหล่นนู่นนี่ต่างๆก็ว่าไป
อื มๆๆ เพราะจริงๆ Yellow Notice เขาอาจจะแบบว่าแค่ไม่ได้อยากจะติดต่อญาติก็มีเหมือนกันสมมุติว่าเขาอาจจะแบบมาเที่ยวจนเพลินอะไรประมาณนี้
ใช่ ใช่ใช่
ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะแบบว่าไปอืม
เจอเยอะอย่างเงี้ยเจอ <laughs> เยอะมาเป็นประเทศไทยที่ภูเก็ตอ่ะ
แล้วก็อยู่ยาวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ที่ภูเก็ตจะต้องขอบคุณตำรวจที่ภูเก็ตแล้วก็ที่พัทยาจะเจอบ่อยๆคือมาจะเอ้ย
อืม ครับ
ประเทศต่าง
อืม
เขาติดต่อไม่ได้พอมาถึงเขาก็บอกว่าเขาอยากพักผ่อนนะเขาเลย
ครับ
switch off โทรศัพท์เขาก็มีครับ
อื แล้วอย่างคนที่แบบอยู่จนแบบเกิน overstay อย่างเงี้ยเราก็มีสิทธิ์ทำเป็นแบบหมายเหลืองอะไรอย่างงี้ได้ไหมครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ครับครับ
อื ก็คือแค่ส่งเรื่องต่อให้ทางตำรวจที่เป็นตำรวจตมจัดการต่อไปประมาณนั้นทีนี้สมมุติว่าพี่นิยมครับปีหน้า68มีคดีเข้ามามีหมายเข้ามาเยอะมากเลยฮะเราจะมีวิธีการคัดกรองไหมครับว่าคดีไหนเนี่ยจะต้องเป็นคดีเร่งด่วนที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ใช่ใช่ครับ ครับ คุณฟารุกคิดว่ามีเฉพาะ Red Notice เนี่ยเข้ามาอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ย
ครับ นั่นเลยสิครับผมก็จะถามอยู่
ผมจะบอกว่าเกือบ 1,000 เคสนะ 800 กว่าเค้ส
โอ ต่อปีเหรอครับ
ครับที่อยู่ในระบบเนี่ย800 กว่าเคสแล้วก็พวกเนี้ยมีโอกาสที่คือต้องทำไมที่มาที่ประเทศไทยเพราะอินเทอร์เน็ตดี
อืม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 
การเดินทางคล่องค่าตั๋วเดินทางค่านู่นต่างๆ
ครับ
แล้วก็
อืม
facility ต่างๆของเราเนี่ยค่อนข้างคือจริงๆเราเนี่ยเอื้อประโยชน์ในการท่องเที่ยว
อาหารอร่อย
แต่ทีนี้ใน
เกี่ยว เกี่ยวไหม
เกี่ยวด้วย ทีนี้พอเราเอื้อประโยชน์ในเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยอาชญากรเนี่ยเขาก็ใช้ประโยชน์จากตรงนี้นี่แหละ
ครับ อื ม
ฉะนั้นเราก็เลยมีจำเป็นที่จะต้องมีการคัดกรอง
อื
ที่สำคัญทีนี้ในการคัดกรองเนี่ยเวลาเราแยกคนร้ายออกจากคนดีเนี่ย
ม อืม
ถามว่าคนร้ายที่มีเนี่ยอันเนี้ยเราก็ต้องมาดูอีกทีหนึ่งมันเหมือนกับว่าเป็นตะแกรงพอตะแกรงอ้าวคุณไม่ผ่านตะแกรงเนี่ยแล้วมันมีเป็น 800 900 คน
ครับ อืมอืมอืม
800 900 คน ถ้าเราส่งผู้ร้ายข้ามแดนทุกวันวันละ 2 คนต่อปีเนี่ย365
อืม
วันเรายังส่งไม่หมดเลยนะครับ เพราะว่า 365 วันคูณ2มัน700
ครับ
กว่าแต่ในขณะที่ผู้ร้ายมันมีตั้ง
มี800 เออ
800 กว่าถ้าเขามาที่ประเทศ ทีนี้มันก็จะต้องมีระบบในการมอนิเตอร์ซึ่งบางทีพอเขามาแล้วเขารู้ว่าเข้าบ้านเราแล้วอาจจะโดน
ครับ อืม
detect เนี่ยเขาก็มาแค่ transit เขาก็ไม่
อืม
ได้เข้ามาที่บ้านเรา
คืออาจจะแวะแป๊บเดียวแล้วก็ไปต่ออืมอืม
ประมาณนั้นครับ
If an Interpol member country is trying to track down a fugitive for prosecution or to serve a sentence, it can send a request for a red notice to be issued via its Interpol National Central Bureau. Red notices can also be requested by international courts and tribunals. Every request is checked by a specialised task force at the General Secretariat to ensure that it's compliant with Interpol's rules and is not politically, militarily, religiously or racially motivated, or that it targets a refugee. The review takes into account all information available prior to publication. If approved, the Red Notice is sent to all member countries by the General Secretariat. The notice includes identifying information about the fugitive and details of the crime they are wanted for. Each member country decides what action to take on a red notice. A red notice is not an arrest warrant, but they can help bring fugitives to justice, sometimes many years after the original crime was committed.
อืมโอ้โหคดีมันก็800หมายที่เด้งขึ้นมานี่ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะ
อันนี้เฉพาะ Red Notice นะครับยังไม่รวม Blue Notice ด้วย
ยังไม่มี blue yellow green อีกโอ้โหคุณผู้ชมจริงๆตำรวจของ
ยังต่างอ่ะ ครับ
INTERPOL นี้ประเทศไทยก็ถือว่าทำงานหนักกันเหมือนกันนะฮะ
เป็นหนึ่งในที่หนึ่งที่ทำงานหนักในภูมิภาคนี้
อืม
จริงๆแล้วเนี่ย ทุกประเทศเนี่ยที่มีการคมนาคมขนส่งดีมีเที่ยวบินบ่อยมีคนเดินทางมากเนี่ยแน่นอนว่าจะต้องปรับตัวในเรื่องพวกนี้ครับต้องทำงานตลอด24ชั่วโมง
ครับ อืม ก็เลยทำให้เขาเรียกว่าเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับนักโทษข้ามแดนเข้ามาในประเทศไทยเพราะมันดูแบบว่าทุกอย่างมันก็ดูอำนวยความสะดวกเหลือเกินกลายเป็น INTERPOL ก็ต้องทำงานหนัก
ครับ ครับ ใช่ ฉะนั้นถ้าหากว่า ประเทศต่างๆเนี่ยประสงค์อยากจะได้ตัวเนี่ยการขอข้อมูลล่วงหน้าสำคัญเพราะว่าบางที
อืม
เขาก่อเหตุเนี่ยเขาก็ซื้อตั๋วเครื่องบินภายใน 2-3 ชั่วโมงเขาก็บินได้แล้วแต่กระบวนการในการออก
อืม
Red Notice บางทีอาจจะเกิน 24 ชั่วโมงหรือใช้เวลา 7 วันหรือบางครั้งเนี่ยอาจจะต้องมีคำถามอะไรต่างๆที่เราจะต้องตอบกับคณะกรรมการเขา
อืม ครับ อืม
ฉะนั้นเนี่ยเวลาเข้ามาเนี่ยเขาทำความผิดแล้ว ผ่านตม.
ตมมาอืม
เข้ามาเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าตม.เราไม่ได้คัดกรองเขาก็ทำหน้าที่ของเขาก็มันไม่มีขึ้นมาในระบบอ่ะแล้วที่พอตอนหลังเนี่ย
อืม เพราะยังไม่ทันออกมาอืม
ไม่ได้ไม่ทันออกทีนี้พอออกหมายมาทีหลังหลายคนก็ต้องคำถามว่าเนี่ยเข้ามาได้ยังไงก็ตอนนั้นมันยังไม่เห็นไงแล้วพอนี้พอเห็นแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมือง
ครับ อืม ใช่ ครับ
ของ กองปราบเนี่ยเขาก็ช่วยกันค้นหา
อืม อืม
ตัวครับครับ
ทีนี้ในส่วนของคดีที่ผ่านมาครับให้พี่นิยมเล่ามีคดีไหนที่รู้สึกว่าแบบมันน่าจะเป็นคดีที่ร้ายแรงที่สุดที่เราทำมาในช่วง Red Notice ของ INTERPOL อะไรเงี้ยครับ
ผมมีคดีที่ประทับใจอยู่เคสหนึ่งเป็นเคสเกี่ยวกับ นักฆ่า
โอ้โหนะคะ
ของชาติหนึ่งที่เข้ามาก่อเหตุที่บ้านเราที่ภูเก็ต
อื มๆๆๆ ครับ
แล้วทีนี้เขาก็บินกลับไป
อืม
ผมเป็นคนประสาน INTERPOL Red Notice ซึ่งการตอนนั้นเนี่ยดีว่าผมมีเครือข่าย
คือเขาอาชญากรรมที่ประเทศอื่น
เขาเนี่ยเป็นอาชญากร เป็นเหมือนทหารรับจ้างจากประเทศอื่นแล้วก็มาคือได้รับคำสั่งมาว่าให้มาฆ่าคนคนนี้แล้วก็บินมาแล้วก็
อื ม
อยู่ในประเทศไทยแล้วก็ดำเนินการ ฆ่าแล้วก็
สังหารอืมเหมือนในหนังเลย
สังหารแล้วก็บินกลับ แล้วทีนี้เราก็ต้องประสานตัวติดตามทุกเที่ยวบิน
โอ้โฮ
track ทุกนั้นทุกเส้นทางจนกลับไปที่บ้านเขาแล้วก็ประสานกับประเทศนั้นๆแล้วก็นำตัวกลับมา
อื อๆๆๆๆ
เป็นผู้ร้ายข้ามแดนกลับมาที่ประเทศไทย
อืมเพราะว่าถือว่าเขามาก่อคดีในประเทศไทยเขาก็ต้องเป็นผู้ร้ายในประเทศไทยถึงแม้ว่าจะมีบอกว่ามีหมายสั่งตายจากประเทศอื่นอะไรก็ตาม
ใช่ ครับ ครับครับ
อ๋อเป็นทหารรับจ้างคือเหมือนในหนังนะพูดง่ายๆเหมือนในหนังตึงตึงตึงดึงดึง007
อืมครับ ครับ
แล้วเข้ามาแล้วเป็นไงครับทีนี้และการประสานของเราในครั้งนั้นก็คือสามารถจับกุมตัวเขาได้
ครับ ครับ จับกุมตัวเขาได้แล้วก็ใช้เวลาอีกประมาณไม่ถึงปีก็ได้ตัวเขากลับมา
อืม อื
ดำเนินคดีครับ
มซึ่งตอนนี้เขาก็ยังอยู่ในเรือนจำ
ครับ เรือนจำของประเทศไทย
น่าจะต้องแบบโดนคดีโอ้โหคดีปกติคดีที่เป็นอาชญากรข้ามชาติเนี้ยโทษมันจะร้ายแรงกว่าไหมครับ
โทษร้ายแรงครับแต่ว่าทีนี้เวลาเราขอเป็นผู้ร้ายข้ามแดนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย
อืม
ประเทศที่โดยเฉพาะประเทศยุโรปเนี่ย เราก็ต้องไม่ยกเว้นโทษประหาร
ครับ
คือถึงแม้ว่าจะมีโทษประหารชีวิตเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย
อื
เขาจะไม่ส่งตัวถ้าว่าเราประหารชีวิตซึ่ง
ม ครับอืมอืมอืม
โทษประหารชีวิตในหลายประเทศเขาก็ยกเลิกไปแล้วฉะนั้นของเราเนี่ยเราก็ต้องยืนยันกับเขาว่าเนี่ย
ครับ ไม่มีประหารชีวิต
ถ้าเขามาเนี่ยจะไม่ประหารนะส่วนจะดำเนินคดีถึงขนาดไหนเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องนี้ที่ต้องพิจารณา
อืมเพราะไม่งั้นถ้าเกิดบอกเขาประหารชีวิตนี่เขาไม่ส่งมาแน่นอนเพราะว่าเขาก็ถือว่าก็พลเมืองเขาอะสิทธิเสรีภาพของคนพลเมืองเขาประมาณนั้นทีนี้
ใช่ ใช่ ใช่ครับ ครับครับ
อีกหนึ่งคำถามครับพี่นิยมก่อนที่เราจะจากกันไป
ครับ
ตำรวจ INTERPOL ทีนี้หลายคนอยากรู้แล้วสมมติว่าเราเดินอยู่บนท้องถนนเจอคนร้ายลักวิ่งชิงปล้นเราสามารถมีอำนาจหน้าที่ในการใช้กฎหมายเหมือนกับตำรวจที่เป็นตำรวจเวรทั่วไปเลยไหมครับ
คือตำรวจทั่วๆไปเนี่ยเวลาเจอเรื่องคือตำรวจทุกคนเนี่ยมีอำนาจในการสืบสวนสอบสวนหมด
อืมอืม
แต่ว่ามีอำนาจในการสืบสวนแล้วก็ช่วยเหลือตามหน้าที่แต่เรื่องของการสอบสวน
อืม อืมอืม
เรื่องของการดำเนินการบางอย่างที่กฎหมายให้อำนาจอันเนี้ย จะคนละส่วนกัน
อื
ฉะนั้นเหมือนเจ้าหน้าที่
ม
INTERPOL เนี่ย
ครับ
หรือเจ้าหน้าที่ทางธุรการที่เขาดูทางด้านการเงินดูทางด้านยุทธศาสตร์หรือดูทางด้านอื่นเนี่ยที่ไม่ได้เกี่ยวข้องเนี่ย
อืม อ๋อ
พอไปเนี่ยมันก็มีขอบเขตอำนาจของเขาในการ
ครับ
ประสานงานเพราะว่ามันอาจจะไม่ได้หน้าที่แต่ถ้าเป็นความผิดซึ่งหน้าเนี่ยทุกคนเนี่ย
อืม อืมแล้วก็ส่งต่อให้พนักงานสอบสวนไปประมาณนั้นผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะแบบว่าเห็นในหนังแล้วแบบอุ้ยตำรวจ
มีส่วนสนับสนุนใช่ต้องส่งตัวครับ
INTERPOL ไปจับคนร้าย
กระโดด
<laughs> แล้วก็ไปต่างประเทศแล้วก็จัดการเลยอะไรประมาณนั้น
<laughs> ล็อกคอ ครับ จะได้เข้าใจที่ถูกต้องครับ
ถ้า ครับถูกต้องวันนี้น่าจะครบถ้วนคุณผู้ชมครับท้ายที่สุดนะฮะก็อยากให้พี่นิยมครับฝากถึงนี่เลยครับตำรวจ
ครับ
INTERPOL ของประเทศไทยอยากจะประชาสัมพันธ์อะไรถึงประชาชนบ้างครับ
ครับก็อยากให้ ช่องทางของ INTERPOL เนี่ยก็จะเป็นอีกช่องทางนึงที่ช่วยเหลือประชาชนเนี่ยได้ค่อนข้างมากแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการที่เราทุกคนเนี่ยมีความตระหนักเรื่องกันในการป้องกันไม่ให้เราตกเป็นเหยื่อก่อนอันดับแรกคือ prevention คือเราจะทำยังไงให้ประชาชนป้องกันไม่ให้ตกเป็นเหยื่อ
ครับ
สองคือจะทำยังไงให้เรามีความตระหนักครับ awareness คือมีความตระหนักว่าอาชญากรรมข้ามชาติเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวเราเลยทุกวันเนี่ยเราเจอในโทรศัพท์เราเจอในคือบางคนเขาไม่ได้มาฆ่าเรานะแต่ว่าเงินของเขาเงินที่เราโอนไปให้เขาหมดเนี่ยมันก็เป็นการฆ่าเราทางอ้อมเหมือนกันฉะนั้นเนี่ย
ครับ อืม ใช่ อืม
การที่เรามีความตระหนักมีความรู้สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่มีความสำคัญแล้วก็สุดท้ายก็คือ
ครับ
public participation คือการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนเนี่ย
ครับ
ถ้าหากว่าเราเจอใครที่อยู่ในประกาศ Red Notice ซึ่งเราไปเข้าในเว็บไซต์ของ INTERPOL เว็บไซต์ก็
อืมก็สามารถไปดู ได้เหมือนกัน
Blue Notice แล้วถ้าหากว่าเจอข้อมูลเบาะแสข่าวสารต่างๆเนี่ยก็แจ้งข้อมูลไปได้ การที่เราระงับหรือสกัดกั้นคนร้ายสักคนหนึ่งเนี่ยไม่ให้ไปก่อเหตุเนี่ยมันก็จะเป็นการปกป้องเหมือนโลกทั้งโลกนะไม่ให้เกิดความวุ่นวายต่อเนื่องไปครับ
อืม ครับยังไงฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยแล้วกันบางคนบอกว่าโอ้โหนี่แค่คนชาติเดียวกันต้องระวังกันจะแย่อยู่แล้ว
ครับ ครับ ครับ
ต้องระวังคนต่างชาติเข้ามาอีกนั่นแหละจำเป็นนะฮะคุณผู้ชมครับฝากไว้ด้วยนะฮะส่วนใครที่อยากจะติดตามเรื่องราวของINTERPOL
จำเป็นครับ ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องราวส่วนตัวของพี่นิยมนะฮะหลังจากนี้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราจะเข้ามาสัมภาษณ์ในรายการตำรวจอินดี้นะครับมาทำความรู้จักนะฮะในหน้าที่ของรองผู้กำกับฝ่ายสนธิสัญญาและความร่วมมือต่างประเทศกันให้มากยิ่งขึ้นรอติดตามแล้วกันนะครับส่วนวันนี้ Police Talk ครับเวลาหมดลงแล้วเราจะกลับมาเจอกันใหม่คุณผู้ชมครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับใครเปิดเข้ามาตอนนี้ดูช่วงท้ายรายการอยากดูอีกอะช่วงต้นเราคุยอะไรกันไปบ้างไปดูย้อนหลังได้เลยครับ YouTube Channel ครับค้นหาคำว่า Police Talk ได้เลยหรือว่า Police TV ก็ได้และเข้าไปใน playlist ของ Police Talk นะครับวันนี้ขอขอบคุณนะฮะพันตำรวจโทนิยมกาเซ็งครับแล้วก็รวมไปถึงคุณผู้ชมด้วยทีมงานทุกคนด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าแล้วก็ฝาก Subscribe นะฮะทุกช่องทางของเราด้วยแล้วกันวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ